ไฟตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อ Content Creator แล้วก็ Filmmaker โดยเฉพาะเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมานานนะครับกับ Aputure นะครับซึ่งเปิดตัวไฟมาใหม่นะครับถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ Amaran T two C นะครับและ Amaran T four C นะครับโดยที่ Amaran T two C เนี่ยซึ่งมีความยาวที่ สอง ฟุตนะครับหรือว่า หกสิบ เซนนั่นเอง แต่ตัว Amaran T four C นะครับซึ่งมีความยาวอยู่ สี่ ฟุตนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนั่นเองครับซึ่งไฟทั้งคู่นะครับเป็นไฟหลอดแบบ RGBWW นะครับสามารถปรับสีได้มากกว่า หมื่น สีเลยนะเพื่อนๆ โดยที่ไฟตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อ Content Creator แล้วก็ Filmmaker โดยเฉพาะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Aputure ที่เขาบอกว่าไฟตัวนี้มันเกิดมาเพื่อ Content Creator เนี่ยมันเป็นยังไงกันครับ โดยไฟทั้ง สอง รุ่นนะครับเป็นไฟแบบ RGBWW Tube ด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยที่เจ้าตัว T two C นะครับสามารถนะครับให้กำลังไฟสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัว T four C นะครับสามารถให้กำลังไฟสูงสุดได้ถึง ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน เรียกว่าช่วง Dynamic Range เนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ไฟทั้งคู่นี้นะครับยังให้ค่า ซี อาร์ ไอ ที่ เก้าสิบห้า บวกนะครับ และ ที แอล ซี ไอ ที่ เก้าสิบแปด บวกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสีทั้งคู่นะครับเที่ยงตรงมากๆนะครับ เหมาะสำหรับ filmmaker สุดๆเลยครับ และจุดเด่นนะครับของไฟ สอง รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าตัวแท่งแบตเตอรี่นะครับมันไม่ได้อยู่ภายในหลอดนะเพื่อนๆ มันสามารถถอดแยกออกมาได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้งาน outdoor ได้เลย และเราสามารถเปลี่ยนแบตตามที่เราต้องการก็ได้เพื่อขยายระยะเวลาในการทำงานให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่แบตหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถใช้งานได้ สี่ ชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเปิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเขาออกแบบนะครับให้มีช่องใส่หรือว่าช่องต่อกับพวกขาตั้งกล้องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหัวนะครับ หรือแม้กระทั่งตรงกลางด้วยนะครับ เราสามารถหนีบไว้ใช้งานก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่การออกแบบของเราเลยครับ มี panel สำหรับควบคุมไฟที่ด้านหลังของตัวหลอดเลยนะครับ โดยเขาจะเป็นมอนิเตอร์ขนาดเล็กที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นไฟแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งสู้แสงแดดมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานกลางวันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมองไม่เห็นแสงนะครับ หรือว่าหน้าจอเนี่ยปรับไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Sidus Link ควบคุมได้เลยครับ ซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุมผ่านมือถือนะครับ หรือจะเป็น iPad ก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้มากกว่า หนึ่ง ตัวด้วย เลือก trigger ไฟตามสีที่เราต้องการได้เลยแบบหมุนวงล้อสีได้เลยครับ ตัว Aputure เนี่ยเขายังติดตัว ยู เอส บี port มาให้สำหรับเชื่อมต่อกับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Controller ได้อีกด้วยครับ ตัว Amaran T สี่ C และตัว Amaran T two C เนี่ยมีรูปแบบที่ค่อนข้างทันสมัยมากๆนะครับ แล้วก็ตัว T two C เนี่ยมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับ และตัว T สี่ C เนี่ยน้ำหนักก็อยู่เพียงแค่ สองร้อยสามสิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับ โดยที่ทาง Aputure นะครับเขาให้สายอะแดปเตอร์เนี่ยยาวถึง เจ็ด เมตรด้วยกันนะเพื่อนๆ เรียกว่าสามารถใช้งานได้สะดวกทั้ง Indoor และ Outdoor เลยครับ Aputure เนี่ยเขาเคลมว่าตัว Amaran T two C และ T สี่ C นะครับสามารถใช้งานหลอดตัวนี้ได้ยาวนานต่อเนื่องถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงเลยครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถูกใจบรรดา filmmaker และ content creator กันไหมครับ บางคนอาจจะหลอดแบบนี้นะครับไปถ่าย เอ็ม วี นะครับสร้างสีสันให้ฉากของเรานะครับ หรือบางคนเนี่ยก็เอาหลอดแบบนี้นะครับไปถ่าย Product Pack Shot ก็ได้ หรือบางคนก็เอาไปถ่ายตัว Fashion Photography ก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีกำหนดการจะเข้าประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถสั่งจองได้ที่ Camera Maker นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at Camera Maker ครับ เพิ่มเพื่อนแล้วก็แชทมาได้เลยครับ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำตอบอยู่นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับเพื่อนๆ เจอกันครับ สวัสดีครับ